ถ้าผมกินด้วยงั้นเอาอีก10เลยพี่ผมว่า
ฮะ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับวินาทีนี้ จานหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ พี่แนทเขาเป็นแชมป์นักกินไวอยู่แล้ว พี่แนทไปอีกแล้วครับสมชื่อจริงๆ โอ้ย เอาแล้วครับจะน็อกรอบแล้วนะครับนี่ พี่แนทน็อกแล้วครับไล่ตีมาเสมอแล้วนะครับ
จานหมดแล้วนะครับ
อะไรนะ สวัสดีครับผู้ชมครับสไตล์แดกตับมาแล้วครับคลิปนี้เป็นคลิปอีกหนึ่งความฝันนะครับผมพาท่านมาที่ร้านนี้ครับนี่ฮะให้เช่ารับฝากขายโอ้ยไม่ใช่ครับนี่นะฮะอ่านวางไหนเนี่ยอ่านว่าไงโจ้วรดะฮะวรดะ <laughs> วรดะข้าวขาบัวนะครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเพราะร้านนี้นี่ก็มีหลายๆคนเนี่ยเคยมาทานนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมพาผู้ชายคนนี้ที่จะมาตามหาฝัน โก้อีสานพาแดกนะครับฝันของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากเจอแนทแอนด์ฟู้ดนะครับเป็นนักกินคนหนึ่งเหมือนกันที่เคยไปกินที่ร้านเราแล้ว เคยเห็นขนาดนี้พี่บินมากินจุเหมือนกัน
ฝรั่งงึด
โอ้โหกินซอยจุกินก้อยไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมยังไม่บอกพี่โก้อีสานพาแดกนะครับว่าจะพาพี่แนทมาเซอร์ไพรส์นะฮะแต่จะทำเหมือนว่าพาแกเนี่ยมากินข้าวในร้านนี้ก่อน แต่พอตอนเจอคนที่เขาอยากเจอคนที่เป็นแบบว่าไอดอลของเขาพี่โก้จะรู้สึกยังไงเรามาดูกันนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปตามแกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ก็ <laughs> ครับพี่ วันนี้ร้านนี้อร่อยมาก เป็นร้านแบบ ข้าวขาบัว ข้าวขาบัวไม่ใช่ข้าวขาหมู นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้นี่นี่นี่
มันคือกันบ่
เอ้ยผมกับโบเคยกินเนี่ย
แม่นบ่
เคยกินข้าวขาหมูปะ
เคยอยู่ของขาหมูแต่ว่าเขา
เยอะสุดได้กี่จาน
จานเดียวแต่ว่าหลายเที่ย
จานเดียวได้หลายเทือไป ร้านนี้ นี่นี่นี่ ที่เห็นอยู่นี่คือข้าวขาบัวนะครับผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่เอาส่วนไหนมาตุนบ้างนะพี่เนี่ย
จะเป็นตรงกีบครับพี่กีบวัวใช่ครับตรงกีบขาวัว
ตรงกีบ เอาให้เปื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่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 อ้าว
นี่ครับ นี่ครับกระดูกจะหลุดอย่างนี้เลย
เคยกินไหมพี่โก้
บ่ครับ
บอกเคยเนาะ
กำลังอยากกินอยู่แต่ว่า
กำลังอยากกิน
บ่เคยพอจักเที่ย
จัดเลยบอ
จานตัว
ก็มันก็คือลักษณะการทำคล้ายๆขาหมูเลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
ราคาต่างกันเยอะไหมพี่
ประมาณ ราคาต่างกันเยอะไหม
ขาหมูก็ไม่รู้อีกเพราะไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ไม่เคยกินเลย
เพราะว่าเป็นของอิสลามใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับเป็นของมุสลิม
ตุ๋นให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวขาวัวนะครับมันจะไม่มีเนื้อเลยมันจะเป็นมันเป็นเอ็น
เป็นเอ็นตรงนี้เลย
เป็นหนังอย่าง
ลองชิมหน่อยพี่
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
<laughs> นะดูครับดูเด้งดูเด้งควันออกนิดๆเด้งเด้งเลยนี่ที่อ่านว่ายังไงนะพี่ว่าละดะหรือว่าอะไร
วัดละดะใช่ครับวัดละดะ
วัดละดะ วัดระดับ
วัดละดะครับ
วัลดะ
ดะใช่ครับ
วัลดะเป็นภาษา
มุสลิมครับ
มุสลิมแปลว่าอะไรครับพี่
กุหลาบครับ
กุหลาบ
ใช่ครับ
คำนี้เลยฮะ
เป็นชื่อของพี่สาวเองครับ
มันก็คล้ายๆขาหมูนะ ใกล้เคียงเลยหรือว่ามันอยู่ที่น้ำตุ๋นมันก็คล้ายๆยากินเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับมันต้องเป็นยาจีนน้ำพะโล้เหมือนกันครับ
อ่ะพี่จัดมาให้น้องชายผมหน่อยเขาไม่เคยมากินขาวัวเลยเขาอยากกินมากๆครั้งแรกของเขาจัดมาสัก เอามา3 จานก่อน
ได้ครับผมได้ครับ
ไป มาเลยครับเชิญครับพี่ อ่ะ พี่โก้คิดว่าน่าจะได้กี่จานเนี่ย
10
เป็น10เลยเหรอ ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยกินข้าวขาวัว
ลองมา
ผมกับโบเคยด้วยครับ โอ้อะ
เคยกินแต่ขาหมู
กินแต่ขาหมูเนาะ คล้ายๆขาหมูปะ
คล้าย
อร่อยมันจะ คล้ายๆข้าวขาหมูเลยนี่ไม่ได้กลิ่นของความเป็นเนื้อเลยนะนิดหน่อยนะพี่นะ
นิดหน่อย
โอ้โหทำเขาตุ๋นดีมากครับผู้ชมค่อนข้างเข้มข้นนะฮะ รสชาติ หมดไปแล้วหนึ่ง ทุกเม็ดทุกเม็ด
เอาอยู่ในบ้านเนี่ย
<laughs> เอาไป
เท่านี้ก็ได้ เอาแบบประมาณหลักประมาณแค่นี้ก็ได้ใช่ไม่ต้องไอ้นี่เยอะ
นี่นะครับ
ประมาณนี้เลย
กินทีเสร็จตอนเย็นก็ไปทำคลิปอีก
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ พี่ ในบรรดานักกินเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยพี่โก้ชอบใครบ้างนะที่บอกว่าอยากเจอมากๆเลยแบบว่าเวลาไปไหน
ไอดอลเนาะ
ไอดอลเลย
เบิ่งเพิ่นมาตลอด พี่ปีนี่แดก พี่แนทแอนชุดบะหมี่นง
บะหมี่โหน่งก็ชอบ
ครับ
พี่โหน่ง อยากกินบะหมี่โหน่ง
ครับ
ถ้าได้เจอตัวจริงจะทำไงพี่
ขอเหล็ก
ขอเลข
ผมว่าแม่นมาแล้ว
ขอหวย
ไป ดีใจน้ำเพิ่นล่ะกันเด็กพ่อเพิ่นเนาะกันดีใจแล้ว
เพราะว่าตัวเองก็คือดูเขามานานแล้ว
แม่นครับเมืองมันมาโดนเราอยากพ่อ ตัวจริงก็เห็นแต่ในโทรศัพท์
เหรอ ก็เห็นแต่ในโทรศัพท์
ครับ
น้องน้องน้อง น้องครับเอามาเสิร์ฟหน่อยครับขออีกจานหนึ่งครับ เอามาเลยน้องเอามาเลยครับเรื่อยๆไอ้มึงเนี่ย อันนี้คือหนังมันเนาะ หนังเอามาสองจานเลยพี่
มาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ
ผมครับลองมึง
มาแล้วครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีโอ้ยพี่
ใคร
เฮ้ย
นี่แหละที่ผมอยากพ่อมาโดนแล้ว
สวัสดี
พ่อมัน พี่แนท
ไอ้เนี่ย พี่แนทแอนพุทธเคยเห็นแต่ในตู
ครับ
ในทีวี
เคยเห็นแต่ในทีวี
มาเห็น
เดี๋ยวเห็นในตู้เย็นนี่รอกว่านี้อีก
เอ้ยตู้เย็นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับพี่
พี่แนทสวัสดีครับ คุณรู้ไหมว่านี่
หลายๆเลยดีใจ
คุณรู้ไหมว่าคุณคือไอดอลของเขา
ไม่รู้พี่
ความฝันของเขาคืออยากเห็นแนทสักครั้งเขาเล่าประวัติให้คุณเขาพูดถึงการกินของคุณมาในรถว่าลักษณะการกินของแนทเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
เขาเป็นคนกินแบบไหนลักษณะเขาเล่าได้หมดเลยแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
อยากทำฝันให้เขาแบบได้เป็นจริงสักทีมาจากอีสานแล้วก็เลยนัดแนทมาอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
นะ
ขอบคุณหลายๆ
ยินดีพี่ยินดียินดีมากครับ
มีอะไรขอคำแนะนำจากน้องได้เลยแนทเป็นคนน่ารักมาก
แล้ววันนี้ผมกินด้วยได้ไหมครับพี่ ผมกินด้วยได้ไหมเนี่ย
ลองอยากลองดูอยากเห็นพี่แนทกินไหม
ก็อยากก็ กินน้ำกันนะครับ
กินน้ำกัน
กินน้ำกัน นี่คือไอดอลของนะครับของพี่โก้เลยนะครับอีกคนหนึ่งที่มาเห็นแล้วรู้สึกว่าใฝ่ฝันว่ามากรุงเทพอยากมาเจออันนี้เป็นประจวบเหมาะกับพี่แนทเขามีคิวพอดีนะครับ
ครับ
มาดูนะครับขอซ่อม
เอาพี่งั้นต้องถ้าผมกินด้วยงั้นเอาอีก10เลยพี่ผมว่า
ฮะ
สั่งมา10เลยครับพี่โก้เขากินเยอะอยู่ผมเอามาสั่งมาเผื่อพี่โก้ด้วย ครับพี่กินด้วยกันพี่
พี่แนทเคยผ่านหูผ่านตาบ้างไหม
เคยครับดูช่องพี่อ่ะ
จริงเหรอ
ที่กินลาบเยอะๆอ่ะพี่
เคยผ่านหูผ่านตามา
กินลาบจนแม่ค้าตกใจอ่ะใช่ครับเป็นก็คือเป็นเท่าที่ผมรู้อ่ะคือเป็นนักกินของอีสานเลยที่แบบว่าคือที่อีสานยังไม่ได้มีนักกินอะไรเยอะมากพี่ใช่แต่ว่าผมเห็นเขาใช่ครับที่แบบเป็นคนอีสานแท้ๆเลยอะไรเงี้ย
จน ครับ ยังไม่ค่อยมีเยอะ ครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับวินาทีนี้โอ้โห
พี่เตรียมตังค์มากี่บาทครับ
สิงห์เหนือกับเสืออีสานครับสิงห์เหนือกับเสืออีสานมาเจอกันนะครับเคยไปทำสถิติกินจนจานหมดมาแล้วกินจนแบบว่าเอาจานไปเองมาแล้วแต่ครั้งนี้ผมว่าโอ้โหอยากให้พี่น้องเห็นเพื่อความบันเทิงนะครับขออาวุธให้น้อง
<laughs> เออ
ลองคนละจานก่อน
เอาลองคนละจานก่อนนะ
อ๋อได้เลยครับผม
ลองคนละจานก่อนเอา
ได้เลยครับ
อันนี้ไว้ก่อน
อุปกรณ์ให้ครับ
ฮะ
มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์ให้เอามา
อุปกรณ์อะไรพี่
ตะเกียบครับ
ช้อนกับตะเกียบนะครับดูนะครับนักกินสองสิงมาเจอกัน
โอ้โห
ดูอะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่ อะไรเนี่ย แล้วดูช้อน อันแค่เนี้ยนะ
ตะเกียบ
โอ้ แล้วดู ใช่เหรอพี่ที่ผมต้องกินแบบนี้จริงๆเหรอ
ลองดูว่าเขากินเก่ง <laughs> จะเป็นยังไงครับอันแรกครับ
เอาตะเกียบมากินกับข้าวเอาดูตะเกียบ
เอา
นึกว่าจะทอดปลาท่องโกครับตอนนี้
<laughs> นะครับไอเอ้า
กินเลยนะพี่ เอาช้อนสิ
ลิ้นเริ่มเลย
โอ้โห
อะไร
ผมไม่เคยกินข้าวขาวัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไหมครับ อร่อยไหมพี่นัท
อร่อยพี่
มันคล้ายๆกันนะ
มันนุ่ม นุ่มกว่าที่ผมคิด
แล้วเข้าเครื่องแบบ
ใช่มัน
ละลายในปากเลยอ่ะ
มีความเปรี้ยวครับมีกลิ่นเครื่องเทศหอมหอมกลิ่นที่เขาตุ๋นมาครับผม
ตุ๋นมาคล้ายๆแบบขาหมูเลยนะ
ใช่พี่หอมหอมเลย
อันนี้เราเอาเวลานะพี่จับเวลาใครหมดก่อน
จานแรกเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาแค่จานแรก
อ้าวแค่จานแรกนะผม
โอ้โหแล้วดูมาแข่งกัน
เฉย
ดูจานนี้เนี่ย
โอ้โหดีดี
ดูเนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้สุดยอดเลยดีแล้วไม่ใช้ตะเกียบสองมือ
ผมว่ามันนี่ก่อน
ฮะอ้าวแล้วแต่วิธีพี่แนทจะหมดแล้วครับ อันนี้คือเอาบันเทิงก่อนนะครับจานแรกโอ้โห พี่แนทเขาเป็นแชมป์นักกินไวอยู่แล้ว เฮ้ย สิงห์เหนือกับเสืออีสานครับ อึ๊บ เร็วไหมเจ้าเร็วไหม โอ้ย อึ๊บ โอ้โหพี่แนทโอ้โห มันมีอะไรเอาเขาอยู่ครับ โอ้ย ไปแล้วด้วยนะ ไอ้
โอ้
จานแรกนำไปแล้วครับไอ้โจ้มึงเอาอะไรมาให้พี่เขาเนี่ย
เปลี่ยนช้อนให้ผมเถอะผมขอร้อง จานนี้เยอะกว่าให้พี่โก้แล้วกัน ผมเสียสละให้พี่
พี่โก้ไม่ไหวบอกนะ
อุ้ยไหวพี่อร่อยเนอะ
แซ่บ
อร่อยจริงครับ
ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ
ปกติเคยกินแต่ขาหมู
มีหนังมันเปื่อยมาก
ไม่ตัวน้ำราดเขาอ่ะน้ำซุปเขาอ่ะพี่ดีมากเลย
ๆครับ
มันหวานหอมอร่อยมาก
ต่างจากขาหมูไหม
คล้ายๆกันครับแต่ว่ากลิ่นมันจะมีความเป็นเนื้อมากกว่าครับผม
ใกล้เคียงนะคล้ายๆนะ
มาแล้วไม่หยุดไม่หยุดแล้ว
พี่โก้กินไปก่อนนะครับ3นะครับเพราะว่า กินไปก่อนหน้าเวลานะครับอันนี้เอาเท่าที่อิ่มนะครับผม ไอดอลของพี่โก้ครับมาเจอกัน
ดีใจแห้งครับ
ดีใจดีใจ
นี่พี่ดีใจแล้วใช่ไหม
ดีใจครับ
เหมือนพี่โดนบังคับมาเขาบังคับพี่มาหรือเปล่าพี่
character นี้
<laughs>
พี่แนทเวลาไปแข่งเนี่ย
ครับ
เวลาไปแข่งรายการต่างๆเขาเชิญยังไงครับพี่แนทก็จะมีมาบอกก่อนใช่ไหม
เขาก็จะโอนเงินมาก่อนครับ10 ล้านพี่แล้วก็แบบแล้วค่อยคุยรายละเอียดกันอะไรเงี้ยครับ
เอาแล้ว 10 ล้านก่อนเลยเหรอ
<laughs> หยอกเล่นพี่หยอกเล่น
ถ้ามีรายการอย่าลืมหน่อยนะ ถ้าเข้าตานะพี่
ได้พี่ผมจะบอกว่ามีรายการแข่งอะไรเงี้ย เผื่อพี่น่าจะแข่งได้ครับเก็บประสบการณ์พี่
เป็นประสบการณ์เนาะแต่พี่แนทเนี่ยเป็นแชมป์กินไวด้วยนะกินจุกินไวด้วยนะ
ผมว่านะพี่โก้น่าจะ1 ใน 5ได้อยู่ครับเวลาไปแข่งอะ เท่าที่ดูจากในช่องเขามา
เดี๋ยวจานที่ร้านก็น่าจะหมดแล้วนะครับดูจากสองคนนี้มาเจอกัน มันเป็นเนื้อที่ไม่มีกระดูกเลยนะผู้ชมกินหมดเลย โอ้โหพี่แนทตามมา4แล้วครับโอ้โห4แล้วครับ โอ้โห จานใหญ่เลยผู้ชมดูดิ ได้เยอะทั้งข้าวทั้งเนื้อทั้งไข่ด้วย
ไม่ใช่จานหรอกพอ
ไม่ใช่จานอันนี้คือผอ.
ใหญ่กว่า
ลักษณะการกินของสองคนเนี่ยผู้ชมทางบ้านครับผมว่ามีความแบบ ความไวความใกล้เคียงในการกินเหมือนกันนะครับแต่พี่แนทเนี่ยเขาจะมีเทคนิคของเขาความเก๋าครับ นี่ น้องๆทางบ้านนะครับอย่าไปเลียนแบบนะครับต้องฝึกก่อนนะครับ โอ้ ท่าทางคุณคืออะไรครับคุณหันมามองผม
ฮอฮอฮอ
ฮ้อน
ฮอ
คุณนึกโอ้ร้อน อุ้ยพี่แนทจะไป5แล้วครับ อ้าวจะแซงแล้วครับ
พี่ไม่สนใจจะมาร่วมวงการนี้กับพวกผมด้วยเหรอ
พี่กินจานเดียวยังไม่หมดเลยเนี่ย มันอร่อยอ่ะ เฮ้ยถามเขาก่อนสิ ถามเขาก่อนเขาจะกินก็ได้ไหมเนี่ยยายโจ้โอ้โห ขยับมา นี่สดๆนะครับผมไม่เคยอยู่ท่ามกลางการกินอย่างนี้มาก่อน ฮึบแล้วมันมีไข่ด้วยนะผู้ชมนะ ไข่จานละครึ่งใบด้วยอ่ะอันนี้เจ็ด พี่จานร้านพี่พอไหมเลยพี่
น่าจะต้องใส่กะละมังนะครับ
อันนั้นมาเข้าหมาพี่กะละมังอ่ะ
เขาจะใส่พริกมาให้ด้วยนะครับในจานมันจะมีแบบลูกโดดอะพี่
อ๋อลูกโดดใช่ใช่ใช่เราก็เขี่ยออกเอานะครับถ้าไม่นั่น
เนี่ย ไอพี่กุ้งไม่เกลียดเลยเหรอ
ก็มีออกอยู่ครับ
โห
มีคะลุงหรือคะน้าเนี่ย
คะน้า
คะน้าแล้วก็มี
ผักดองครับ
ผักดองนะครับช่วยการเลี่ยน โอ้โหเขากินไปได้ยังไงนะครับ โอ้โห5 เม็ด พี่
อื้อหือ
ไม่ช่วยย่อยเหรอ
พี่ไม่เผ็ดเหรอ ไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเคี้ยว เฮ้ยเหรอเป็นความภาคภูมิใจของโก้อีสานพาแดกนะครับได้มานั่งกินกับพี่แนทเดะ พี่แนทไปอีกแล้วครับ โอ้ย
เอาอีกไหมพี่
ถามเขาก่อนนะ
เอาอีกไหมครับ
ได้พี่มาพี่
โอ้ย สิงห์เหนือกับเสืออีสานครับเหงื่อไหลใครย้อยกันแล้วครับ
กำลังดีแล้วมันอร่อยเลยครับ
โอ้ย แก้เลี่ยน
ซับหน้าหน่อยพี่เหงื่อไหลไข่ย้อยหมดแล้ว
ไข่ย้อย
ผมครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับ
ก็ไม่ใช่ให้หัวหน้า
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อผมนี่
โอ้ยไม่เช็ดให้บ้างวะ
ฮะ
อ๋อนี่มึงประหยัดช่วยร้านเขา
ใช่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 ครับ
เฮ้ย เอาแล้วครับจะน็อกรอบแล้วนะครับนี่ พี่แนทน็อกแล้วครับไล่ตีมาเสมอแล้วนะครับ โอ้โห8 เท่ากันนะครับผู้ชมครับ อันนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับวัดกระชับมิตรนะครับนี่ครับ จะสังเกตว่าทั้งสองท่านเขาจะไม่เติมน้ำเลยนะฮะมันจะเป็นเทคนิค เอาแล้วครับข้างหลังก็ทำไม่ทันแล้วครับผู้ชมครับ โอ้โหพี่เคยเจออย่างนี้ไหมเนี่ย ไม่เคยเจอ <laughs> ไม่ทันเลยนะครับ
ไหวไหมพี่ ไหวไหมฮะ
ฮะ
ไหวไหมพี่นัทไหวไหมครับ
ไหวครับผม
พี่โก้ไหวไหมฮะ ไหว
โอ้โหมาถามเขาตรงนี้เขาจะกล้าตอบไม่ไหวเลยมันก็ <laughs> กูเจอมาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวเอาเหรอ
ผมไปขอเติมอีกสักหน่อยนะฮะขอชิมเติมอีกหน่อยนึง สักหน่อยดิพี่นิดเดียว อันนี้เนื้อมันเหรอพี่
อันนี้เนื้อน่อง
โอ้โห ผู้ชมครับ จานหนึ่งมันไม่ใช่น้อยๆนะครับพี่น้องครับจานหนึ่งไม่ใช่น้อยๆกินไปกินไปเนี่ยมีความคำว่าท้อบ้างไหมรู้สึกท้อไหมพี่นัทเคยมีไหม
มีครับ
แต่ต้องชนะมัน
ตอนนี้ก็เป็นครับ <laughs>
ผมทำตามฝันคุณแล้วนะ โอ้ย สมชื่อจริงๆครับ สมชื่อจริงๆ ถ้าเป็นไข่ก็คนละ จานละครึ่งนึงแล้วนะ จริงๆหนังมันก็น่าจะอร่อยกว่าหมูแล้วมั้งหนังมัน
หนังอร่อยพี่
เนาะหนังมันน้อย
หนังอร่อยมากครับหนังนุ่มมากครับ
หนังมันนุ่ม
จานหมดแล้วนะครับ
อะไรนะ จานหมดแล้ว
จานหมดแล้ว
ครับจานหมดแล้วครับเหลือแต่ชาม
เหลือแต่ชาม กินจนจานหมดนะครับ
เดี๋ยววันหน้า มันน่าจะเชิญพี่แนทไปเล่นอีสานด้วย
ได้ครับผม ช่วย
เอาเท่าที่ไหว อันนี้เป็นการมาเชื่อมสัมพันธ์นะครับผู้ชมครับ เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสิงห์เหนือเสือใต้ของเรานะครับ นี่แค่บอกครับมาดูครับ แต่นักมวยขึ้นเวทีแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะโอ้โหสอย อย่านะ อย่าให้เสียชื่อนะอย่าให้เสียชื่อนะ ฮึบ โอ้โห
อันนี้เป็นเนื้อล้วนๆเลย
โอ้โห เฮ้ยมึงถามเขายังเนี่ย
อืม ถามเขาก็ตอบมาได้
ที่ไม่ตอบไม่ใช่อะไรแล้วพี่ อิ่ม
เอาเท่าที่ได้นะครับผู้ชมครับ มาทำหน้าที่เหมือนเครื่องบดกันนะฮะร่างกายพวกเขาเนี่ยท้องพวกเขาเนี่ย นี่ร่องคอ มีเลี่ยนไหมพี่โก้กินไปเยอะๆมีเลี่ยนไหม มันเลี่ยนไหมพี่แนทหรือว่ายังได้
ไม่เรื่องครับ จะอิ่ม
แต่อิ่ม พนักงานบอกว่ามึงกินจนจานหมดแล้วก็พนักงานไอ้ทีมงานผมบอกว่ากูจะเหลือให้กูกินไหมเนี่ย เอ้าคนทำหายไปแล้วเนี่ย หนีไปแล้วมั้งเนี่ย
ไปตุนอีกครับ
ฮะ
ไปตุนขา
ไปตุนขาอีก
ใช่ครับขาหมดแล้ว
โอ้พี่แนทที่เขาจะเรื่อยๆนะครับพี่โก้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ ไม่มองหน้าผมทำไม <laughs> มีหันไปมองนะครับสุดยอดไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดนะ
ให้แกกินน้ำเยอะกว่านี้หน่อยแกแค้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่แนทเอาอีกอ่ะ โอ้โหกินยังไงฮะน่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับผู้ชมครับขาหมูนี่ไม่ธรรมดานะครับคุณใจโจ้ครับ
ครับผม ครับผมคุณอีทครับฝั่งทางเหนือเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะอันนี้ลุ่มน้ำปิงนะครับลุ่มน้ำปิงมาเจอกับลุ่มน้ำโขง
ครับ
ระหว่างลุ่มน้ำปิงกับลุ่มน้ำโขงมาเจอกันตอนนี้น้ำปิงเริ่มใกล้แล้วครับจำผีพายแล้วนะครับผีพายเริ่มมาแล้วนะครับจำแล้วนะจำเริ่มไปแล้วนะครับเอาละเว้ยเอาละว่าน้ำปิงไปทางไหนแล้ว
น้ำโขงครับแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงเริ่มจ้ำแล้วครับจ้ำแจ่วแล้วครับเอาข้าวไปจ้ำที่แจ่ว
ไม่ใช่อันนี้มันข้าวขาวัว รู้สึกว่านักมวยของท่านจะเครื่องฝืดแล้วนะ
เดี๋ยวขอเติมน้ำหน่อยนะครับ
เติมน้ำเติมน้ำหน่อยครับ อ้าวแล้วนะครับเติมน้ำอย่างนี้วิ่งต่อครับผมเติมน้ำเสร็จแล้ววิ่งต่อเลยนะครับฝั่ง
โอเคต่อเลยครับ
ลุ่มน้ำโขงวิ่งต่อเลยครับวิ่งต่อเลย
นี่คือ กินจนหมดจานจนเอาถ้วยมาเสริมนะครับ
โก้ก็กินเยอะมาก พี่โก้กินเก่งมากนะ
พี่แนทให้คำแนะนำหน่อยในฐานะเป็นแบบ มือใหม่มือใหม่มือใหม่
โอ้ ไม่กล้าแนะนำเลยครับเดี๋ยวเขามาเก่งกว่าผม
ไม่ มือใหม่มือใหม่ดูแลรักษาตัวยังไงเวลานี้เขากิน
<laughs> อืม โอ้ถ้ากินได้ขนาดนี้เขาน่าจะ
ฝึกฝนตัวเองไปสักหน่อยใช่ไหม
มีวิธี ใช่ครับผมเขาน่าจะ มีวิธีของเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าจะกินได้ประมาณนี้ก็ต้องมีความรู้ใช่ครับเพราะว่าถ้า
อ้าว
เรามั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยพี่มันผมว่ามันค่อนข้างอันตราย
ของพี่โก้เนี่ยกินวันละมื้อครับ
ครับวันนี้ครับ
กินวันละมื้อเพื่อที่จะไปกินพรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งเลย
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้แล้วพี่แนทสูตรพี่แนทเป็นไงครับดูแลประมาณเดียวกัน
ประมาณเดียวกันเลยครับ วันละมื้อเหมือนกัน
วันละมื้อ
ใช่พี่เพราะว่าพวกเนี้ยเวลาเรากินบางที มันจะเต็มที่ที่สุดก็คือแบบมื้อเดียวนี่แหละพี่ถ้ากินต่อมันก็จะค่อนข้าง ยากลำบากมันยังไม่เต็มที่พี่
สถิติพี่แนทเคยทานที่ไหนแบบเยอะที่สุดเลยที่แบบตั้งแต่เป็นนักกินมาเนี่ย
เยอะหลายอย่างมากพี่
ที่อยู่ในความทรงจำเลยนะครับแบบจำได้ไหม
ในความทรงจำเหรอ ก็ล่าสุดเอาไวๆนี้ก็ที่รายการ Super Hundred แล้วกันครับข้าวมันไก่40จานมั้งครับ
โอ้
อืม ใช่
40 จาน
ใช่พี่
ไปดูครับผู้ชมไปดู
40ครับพี่ 40จาน
นี่นะฮะตอนนั้นแมตช์นั้น40 จานโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย
ยังครับพี่แต่ว่าอันนี้มันเวลามันน้อยไงพี่อันนั้นนั่งกินนานครับนานมาก
เวลามันน้อย กินได้เรื่อยๆใช่ไหมถ้าเรากินได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบแข่งเวลาเนี่ยมันได้ยาวๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็ค่อยๆไปของมันนะครับใช่2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงอยู่นั้นใช่
อย่างพี่โก้ล่ะกินเยอะที่สุดเคยทานอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
แต่มันถ้วยไม่ใหญ่หรอก
กี่ถ้วย
ประมาณ 20
อ๋อ
ใช่
20 กว่า ค่อยๆฝึกไปนะพี่แนทแนะนำหน่อยในฐานะที่แบบมือใหม่
ครับพี่ผม
นี่คือไอดอลของเขา
จริงๆผมมองว่า กับสิ่งที่พี่โก้เขาทำได้ผมว่าพี่โก้เขาเก่งมากอันนี้จริงๆครับเก่งเก่งเลยครับผมถือว่า แล้วในอนาคตคือถ้าพี่โก้ยังไม่หยุดฝึกฝนยังทำไปเรื่อยๆผมมองว่าพี่โก้ก็จะแบบเป็นนักกินแถวหน้าแบบของประเทศไทยได้เลยอันนี้เรื่องจริงครับ ครับพี่
ผมรู้สึกดีใจที่พามาทำความฝันได้สำเร็จพี่โก้มีอะไรบอกพี่แนทหน่อย
ใช่ ครับพี่
ความในใจหน่อย
ก็ดีใจมากครับที่ได้มาเจอพี่
พี่ยินดีครับยินดีครับยินดีมากพี่
เจอครับเจอแต่ในโทรทัศน์
ดีใจเหมือนกันครับ
ครับครับครับ
ทีวี ไม่เคยเจอตัวจริงก็เลยอยากเจอก็ให้
ตัวจริงผมหล่อไหม
พี่ตัวจริงก็หล่อมากฮะ
เอาดูจากอาการตอนนี้แล้วเอารถโรงพยาบาลไหม ไหวไหม
โอ้โหไหว
มันเป็นการแมตช์กระชับมิตรได้มาเจอกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาฝั่งพี่โก้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 12 จานกับอีก12ถ้วยเป็น14นะครับโอ้โห ของพี่แนทนะครับพี่แนท
โคตรโหด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้ยสมคำล่ำลือนะครับสมคำล่ำลือกินจนจานหมดนะครับผู้ชมครับดีใจมากๆเลยนะครับโอ้โหดีใจดีใจ
ครับผมครับ นี่ถ้าจานกินได้ผมกินจานอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> พี่เคยเห็นแบบนี้ไหม อะไรนะ ไม่เคยเห็นนะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่แนทครับฝากกด
ครับ
Subscribe พี่แนทด้วยช่อง
ครับผม Nat vs Food นะครับฝากด้วยครับผม
แล้วก็พี่โก้อีสานพาแดกอยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับคือจริงๆแล้วนี่ การที่ไปกด Subscribe มันเป็นการให้กำลังใจพวกเรานะพวกเรายูทูบเบอร์เนี่ยแค่ไปกดติดตามเนี่ยอย่างพี่แนทอย่างพี่โก้เนี่ยไปกดติดตามครับใครที่ยังไม่กดติดตามที่ยังกำลังดูตอนนี้ฝากเข้าไปกดเลยนะครับเป็นการให้กำลังใจพวกเราที่
ครับ ครับ อ่า
ทำ YouTube กันนะครับหรือว่ากด Super Thanks ของแต่ละช่องจะมี Super Thanks อยู่ตรงนี้คลิปนี้ถ้าผมได้ Super Thanks สัก20 บาทผมก็ดีใจแล้วนะครับผู้ชมครับอ่ะผู้ชมนะครับขอบคุณแนทมากครับขอบคุณพี่โก้ด้วยนะขอบคุณมากเนาะ
ขอบคุณพี่นะครับสวัสดีพี่โยครับขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับบ๊ายบาย
สุดยอดเลย